แล้วทำไมแกถึงมีหอยทากสื่อสารของฮัทจินได้
โมฮ่าฮ่าคุณจะจัดการเจ้าฮาจิแล้วนะสิเดาไม่ออกหรือไงโมฮ่าฮ่า
ก็หอกฮัทจินไม่มีทางแพ้พวกแกง่ายๆแบบนั้นหรอก
แหมก็น่ะสินะ ทุกทีพวกฉันต้องแพ้เจ้าฮาจิยับแหละ แต่แบบว่าคราวนี้พวกฉันยืมมือโทบิโอไรเดอร์ให้ช่วยนะ
นิวเคมี่ไม่เป็นไรใช่ไหมโชคดีจริงๆ
อ๋อฮัทจินถูกพวกนั้นเล่นงานเขาจริงๆเหรอ
นิวแบบว่าประมาทไปหน่อยเธอน่ะห้ามมาที่นี่เด็ดขาดเลยนะนิวเดี๋ยวฉันจัดการเจ้าพวกนี้แล้วจะกลับไปหาไม่เป็นไรหรอก
ฮัทจิน
ว้า <laughs> นี่เคมี่ ฉันว่าจะเอาหมอนี่ไปขายทั้งอย่างนี้ละมนุษย์เงือกปลาหมึกหายากคงจะได้ราคาแน่ๆอยาก จะช่วยมันออกไปก็เชิญได้เลยเพราะฉันอยู่แถวหมู่เกาะชาบอนดี้ในทะเลที่ห่างจากครบ44ไปทางตะวันออก5 กิโลเมตรคุณใช้ก็คือรังของแก๊งโทบิอุโอไรเดอร์ไงล่ะ
นิวไม่ได้นะเคมี่ห้ามมาเด็ดขาดนะ
เงียบไปซะไอ้ปลาหมึกบ้า
นิว
ขอลา